กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ บรรยากาศหน้างานกันค่ะ นี้ช่างของเราจะทำการผสมปูนเพื่อเทคานคอดินค่ะ ปูนที่เทคอดินนะคะ ช่างก็จะผสมเองนะคะ มีการเทลีนทิ้งไว้แล้วก็มาก่อบล็อกเพื่อเทคอดินเพิ่มเติมค่ะ เราจะทำการเทคานทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ และแล้วก็มาถึงวันก่อนผนังนะคะ ผนังเราจะใช้เป็นอิฐบล็อกนะคะ ขนาดความยาวอยู่ที่ สามสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ พอก่อเสร็จนะคะ ประมาณ หกสิบ เซน ช่างก็จะทำการเทคานนะคะ ตอนแรกทางเราได้สอบถามกับช่างนะคะว่าจำเป็นไหมที่เราต้องเทคานกลาง ทีมงานช่างของเราทีมนี้บอกมาเลยค่ะว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องเทคานกลางค่ะ เพื่อสิ่งก่อสร้างของเราจะได้มีความแข็งแรงและมีความมั่นคงค่ะ และที่สำคัญเพื่อคุณภาพที่ดีนะคะ และอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะคะ ในส่วนของหลังคาก็เสร็จแล้วเช่นกันนะคะ เหลือแต่การเก็บรายละเอียดในการทำด้านข้างนะคะ ต้องรอสุดท้ายหลังจากที่เราก่อฉาบเสร็จก่อนนะคะ นี่คือผลงานของช่างของเราค่ะ งานเดินหน้าไปเยอะแล้วค่ะ ท่านที่กำลังอยากจะสร้างบ้านสามารถกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ได้ค่ะ เราจะเอาผลงานมาฝากเรื่อยๆนะคะ